我愿化作望断天涯，那一方青石。就春蚕丝，剪不断，共缠绵，是生是死。
เจ้าเป็นเพราะว่าไม่อยากไปกับข้าก็เลยชอบข้าหรือเป็นเพราะว่าชอบข้าก็เลยไม่อยากไปจากข้าแล้ว
ชอบเจ้า เพราะงั้นเลยไปจากเจ้าไม่ได้ แล้วก็รู้ตัวว่าที่แท้ชอบเจ้ามากขนาดนี้ ชอบเจ้าจนรู้สึกไม่สงบ ชอบจนหวาดกลัว ชอบจน ข้าไม่สามารถเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ได้ ข้าคิดว่าการหนีจะทำให้ไม่ชอบเจ้าได้ แต่พอข้าจะได้หนีไปจริงๆ ข้าก็อยากให้เจ้าจับข้าไว้ไม่ปล่อย
รอยแดงๆบนหน้าเจ้าเนี่ย เป็นเพราะเมา หรือว่าเพราะอายล่ะ
เมาน่ะไม่ได้เมา ส่วนอาย ก็อายไปพร้อมกันแล้วกัน
เอาล่ะไม่ล้อเล่นแล้ว ยังไงข้าก็ชอบเจ้าอยู่แล้ว ชอบมากเหลือเกิน ทุกเวลาทุกนาทีข้าล้วนแต่กลัวว่าเจ้าจะลืมความทรงจำเก่าๆแล้วไม่รักข้าแล้ว แต่ตอนนี้ดีแล้ว ในที่สุดเจ้าก็กลับมาอยู่ข้างกายข้าอีกครั้ง
แต่ว่าข้าไม่มีความทรงจำเก่าๆ เจ้าจะว่าอะไรไหม
ข้าจะต้องให้เจ้าจำทุกอย่างขึ้นมาให้ได้ แต่ก่อนพวกเรา เคยผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันหลายครั้งเคยพูดว่ารักมาตั้งหลายหนเคยมีภาพจำอกสั่นขวัญแขวนมาตั้งเยอะแยะข้าจะให้เจ้าลืมได้ยังไง
ก็จริง ข้าไม่เหลือความทรงจำเมื่อก่อนแล้ว พวกความจำพวกนั้นก็ล้วนฟังมาจากเจ้าทั้งหมด แบบนี้ก็น่าเสียดายอยู่นะ งั้น งั้นเจ้าชอบข้าในตอนนี้ หรือว่าข้าเมื่อก่อนล่ะ
เจ้าก็แค่ความจำเสื่อมก็ยังเป็นเจ้านี่ ยังต้องเทียบอีก
หึงอะ
<laughs> นิสัยแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายนะ ไม่ต้องหึงหรอก แค่จำเรื่องราวแต่ก่อนให้ได้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ
光阴如梭，一所在
เจ้าไม่ต้องไปแล้วดีไหม
一所痴。
มีเจ้าอยู่ ข้าถึงจะหลับฝันดี
秋思白首，生死缠乱又不知。
แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้เหรอ
还记得前生梦时，
อืม
语言尽无词，恨对面不相识。轮回在蝶花间自负，织就春蚕丝，剪不断，共缠绵，生生世世。